สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอการติดตั้ง AppSheet เพื่อใช้สำหรับลงเวลาปฏิบัติงานของบุคลากรสายสนับสนุน ในส่วนของระบบมือถือ Android จะไปที่ Play Store และในส่วนของ iOS หรือ iPhone จะไปที่ App Store โดยการติดตั้งจะมีวิธีการ การติดตั้งที่ใกล้เคียงกัน โดยครั้งนี้จะใช้ตัวอย่างจากมือถือของ Android และอย่าลืมเปิดสัญญาณ Wi-Fi หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตมือถือก่อนการติดตั้ง และการใช้งานแอปทุกครั้ง เมื่อเราเข้า Play Store มาแล้ว ให้เรากดไปที่คำค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า AppSheet เมื่อพบโปรแกรมแล้วให้กดติดตั้งรอสักครู่ และทำการเปิดโปรแกรม บางเครื่องจะให้ท่านยืนยันความปลอดภัยของโปรแกรมท่านสามารถกดเปิดได้เลย เมื่อกดเปิดแล้วให้ท่านเลือกล็อกอินด้วย Google ในขั้นตอนต่อไปให้ท่านกรอกอีเมลที่ทางมหาวิทยาลัยออกให้ลงไป บางท่านก็อาจจะพบกับหน้า SSO หากพบให้ท่านป้อนอีเมล และรหัสผ่านประจำตัวของท่านลงไป เมื่อเข้าไปได้แล้วให้ท่านเลื่อนหาแอปสำหรับลงเวลาปฏิบัติงาน Workplace Attendance จะสังเกตได้ว่าเป็นรูปนาฬิกาให้ท่านกดเข้าไปที่แอป มือถือจะถามว่าให้ท่านยินยอมเข้าถึงตำแหน่งมือถือหรือไม่ โดยให้ท่านเลือกขนาดใช้แอป หลังจากนั้นเมื่อเข้าไปที่แอปลงเวลาแล้ว ให้กดไปที่ปุ่ม3ขีดซ้ายบน เพื่อทำการติดตั้ง shortcut เพื่อความสะดวกในครั้งต่อไป ในส่วนของหน้าต่างการลงเวลาเข้างาน ให้ท่านกดไปที่ลงเวลาเข้างาน หน้าต่างลงเวลาจะมีวันที่เวลา ระยะห่างจากตำแหน่งหน่วยงานของท่านชัดเจน โดยระยะห่างไม่เกิน 200 เมตรจากสถานที่ลงเวลาของหน่วยงานท่าน เมื่อท่านลงเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านจะสังเกตปุ่มอัปโหลดไม่มีแจ้งเตือน ท่านก็สามารถออกจากแอปลงเวลาเพื่อเข้าปฏิบัติงานได้ เมื่อท่านจะลงเวลาเลิกงานให้ท่านกลับเข้ามาที่แอปลงเวลาอีกครั้ง ให้ท่านกดปุ่มทางล่างขวาและเลือกลงเวลาเลิกงานได้เลย หากพบปัญหาสามารถติดต่อสอบถามไอทีตามหน่วยงานของท่านที่ท่านสังกัด หรือสอบถามได้ที่เพจ Facebook กองทรัพยากรบุคคลได้เลยครับ